วันนี้แพนด้าเดินสาวมาเป็นสาวชาวไร่นั่งรถอีแตนครั้งแรกค่ะ ด้าละงงจริงๆเลย แม่เล่นอะไรกันเนี่ย แม่กับป้าเล่นอะไรกันด้าละเพีย ว้าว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  ฮะ อืม แต่ด้าไม่ไหวแล้วด้าขอนั่งอย่างเดียว ลิ้นยาวเบื่อเลยลูก ไปดูป๊าป๊าดิป๊าป๊าเกาะอยู่นู่นแน่
ไหนเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง